ตอนนี้ก็มาหอดเลยเด้อพี่น้อง มาถาเบิ่งอาก้อยแม่นบ่
แมน
บ่เห็นซ้ำ
ถาม บ่เห็นซ้ำเสียใจอย่างแรงเลย
พอคำแสงสั่งยาพี่น้องสั่งยากินเนาะบ่สบาย
โอ
เอ้าตามน่ะ
้ ขอบใจเลย
อ่ะ
ก็คือบริการดีแต่แซงเลยเหือดนะ
จะสิห้าบ่พอได้มันอยู่หม้องใด
นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ไอ้แซงเพิ่นมาเด่นน้ำเอื่อยเนาะ
สบายดีอีกครั้งเด้อพี่น้องพี่จำสาวนางได้อยู่บ่
เอื่อย อ๋อเอื่อยนาง
เรื่อยๆ
เห็นอยู่
เนาะ คนที่เท่าไหร่เอื่อย
ผู้ติดผู้ที่สอง
คนแรกบ่
หกเนาะเดี๋ยวเป็นคนที่หกแม่นบ่
ที่หก
คอยเป็นคนลาสมมุติว่าคอยเป็นคนลาแล้วก็มีอ้ายอีกผู้หนึ่ง
เออ เอา
แล้วก็ มีอีกผู้นี้
เห็นบ่มีจักคนไอ้เนื้อน้องเจ้า
แปด
แปดรวมเบิดแปด
8คนผู้ ปาโธ่
ผู้หญิงแค่สองคน สะ
หมูขนมปังปิ้ง
สบายดีเด้อพี่น้องการทักทายสบายดี มาพบพ้อกับเฮา เอิ้นโบสมาเนาะ
แม่นบ่เลยรามอินทราเอออันนี้ตลิ่งชัน
นี่แหละ
แล้วแต่ปัง แก๊ปแน่นอนปัง
อยู่ หมูตุ๋นนั่นนี่แหละนี่ เออ
ปินหน้า
จะอยู่ในนี่บ่
ให้เราเบิ่ง
จะอยู่ในนี่บ่
เออ นี่ๆๆๆ มาหอดเลยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเนาะการทักทายสบายดี
สบายดี พี่น้องเอ้ย คำแสงมา
กาพากันมาไกลพี่น้องตลิ่งชัน
ตลิ่งชันเลยพี่น้อง
พาน้องๆมานำเสี่ยวเพิ่นบ่ค่อยสบายมื้อคืนนี้ไป
เบิ่งมวย
เบิ่งมวยไปห้องจนว่าสุดเสียง บ่ได้มานำเนาะเพิ่นนอนถ่ายอยู่ห้อง ส่วนเฮาพากันมา3คนไอ้น้อง
ไอโฟนน่ะ
สบายดี
ไว้ใส่แก๊ป
ไปนี้
เอื้อยแท้ๆวะนี่
แม่
โอ้
น้องลูกจันทร์พี่น้อง หลายๆคนบ่อันนั้นถามหาอยู่แต่ว่ามัน
ที่ว่าอันนั้น
ไกลกันเติบ
เอาเงินให้ไอ้แสงไปเที่ยวเรื่อยๆแม่นบ่
โอ้
บ่แม่นว่าตอนนั้น
เบิ่งบ่ได้
โอ้แต่ข้าเป็นบ่าว
โอ้บอกไปเลยเว้ย
อาจแมนมาจากนอก
แม่แท้ๆแหละ
บอกไปเลยน้อย มาฮอดเลย
แม่ก็เพิ่งมาจากตลาดเนี่ยนี่ค่ะ อันนั้นคือห่านเนี่ยนะคะ
นี่บ่อยู่นี่บ่
เออห่านอันนี้มองภาพ พนักงาน
ห่านอาหารเช้าไข่กระทะ
แม่นต้นเสาเขาคล้ายใครกับค่ะเนาะ
ต้มเลือดหมูขนมปังปิ้ง ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแม่น้องลูกจันทร์มาเฮ็ดงานอยู่ไทย
คือแบบมาเฮา
มาได้
ปีกลัวเลยดิ
สอง ปีกว่าเนาะเกือบสองเลยพี่น้อง มาหาเอื่อยมื้อนี้บ่ได้ไปไสก็พากัน มาหา ไปเดี๋ยวสิพากันเข้าไปข้างในพี่น้อง
ปิดเลยบ่หันเพิ่นปิดเลยบ่
มื้อนี้หยุด
หยุดเนาะ
วันที่1กับวันที่16
ปกตินี่เปิดนั่นบ่
อ๋อ
แม่น
ปกติเปิด
หยุดทุกๆวันเด็กออก
แม่น หยุดหลุนหวยลูกค้ายังถามว่า
วันที่ 1 กับวันที่ 16
ทำไมต้องหยุด16กับ1ลูกหยุดหลุนหวยบ่ว่าซั่น
ถึงห้อยบ่ ไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเนาะ ตอนนี้ก็มาหอดเลยเด้อพี่น้อง มาถ่าเบิ่งอาก้อยแม่นบ่
แมน
บ่เห็นซ้ำ
ถาม บ่เห็นซ้ำเสียใจอย่างแห้งเลย
<laughs> บ่เห็นซ้ำพี่น้อง โอ้ยเริ่มแจ้งมา เขาเริ่มแจ้งมาเขาบอกบ่ได้แจ้งมาว่าอาก้อยบ่ได้มาเด้อ
ถาม
เสี่ยวก้อยเพิ่นเจ็บคอปากบ่ออกแต่เมื่อคืนนี่เพราะว่าห้องดังหลายเสียมวยเมื่อคืนนี่พากันไปเสียมวย บ่น่ามากับ3คนกับน้องชาย มาฮอดแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือ บอนที่แม่ลูกจันทร์เฮ็ดงานเนาะ เพิ่นมาได้ปีกว่าแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้กลับบ้านจักเทื่อ เพิ่นว่าสิกลับอยู่ ถ้าเบิ่งจักว่าจังไดเนาะ ก็ได้โอกาสมาลิ้นน้ำเหมื่อยมื้อนี้ เพิ่นว่าสิเฮ็ดของกินสู่กิน ปลาเผา ปลาเผาแล้วก็ ตำหุ่งกินนี่แหละพี่น้อง ยังจะว่าสิย่างกุ้งนำบ่
กุ้งว่าเอามาตั้งเป็นบังหู
เออตำกุ้งกุ้งสดกุ้งอันนั้น เป็นตาอยากอยู่
หลังนี่ดีแซ่เกลือแซ่
เอื้อยแล้วก็อยู่ปากเซ่บ่
อยู่ปากเซ่
อยู่ไสอยู่ไสปากเซ่
อยู่บ้านสมัน
ฮะ
สมัน
ไก่ส่งเมฆ
สมันสักเมือง
สมันใช่ปะ
ไก่ส่งเมฆ
โอ้อยู่ทางพี่ทางโพนทองมาพี่
คนละผากับอันนั้นสะพาย
ออกมานอกพี่คิดว่า
ไก่พุ่นทองอะไรแม่นบ่ แต่ว่าคนละผากับสะพาย
มันทางออกไปพุ่นทางออกไปทางสนามสมบูรณ์แม่นบ่ ทางสะพายแม่นบ่
แม่นคนละผากับสะพาย
ออกจากปากเซ่ไปเมืองคงพุ่นเด้ แต่ว่ามันอยู่แถวสะพายพี่อยู่ทางสนามสมบูรณ์
คันขามทั้งสะพายนี่คือเขาขี่เรือขาม ต้องโหลดขามชื่อว่าเขาโดด
ขามมาก็สิเป็นโพนทอง ขามมาทาง ขามคลองมาทางพี่ นี่แหละพี่น้อง หากนมาฮอด รับมานำทาง อัน
บายดีรับพี่น้องเอ้ยรับมานำรถ เพราะว่าว่านนี้
ว่าบ่เคยรับก็รับ
เมื่อยไปเบิ่งมวย เมื่อยคักเมื่อยแฮง
งองแงงงองแงงอยู่แต่ละคน
นะ
จักบ่อนใดบ่อนก็บ่จักแล้วนะ
อยู่นี่บ่
อืม
กับพระสิฮู้ <laughs> ก็เขาได้แผนที่ เขาได้แผนที่แล้วก็มีแต่ว่ามันพามาพระสิจัก
เออ ก็เบิ่งในแผนที่
ก็สมมุติว่ามันแบบ เขาพาไปทั่วทีปมันนะสมมุติว่าเขาแบบว่าเขา
ก็บ่จัก
สมมุติว่าเขาจะพาไปหั้นนะพาไปบ่อนอื่นน่ะก็ไปได้เพราะเฮาบ่จักหยังเดะ
อืม อืม
แต่ว่าอยู่นี่เขาก็พามาถูกเนาะเพราะแต่ว่าอัน
แบบชุดบ่
วาง อันนั้นปักหมุดให้ถูกปักหมุดบ่อนอยู่ให้ถูกเนาะ ปักหมุดผู้ใดลงอยู่ทางหน้าเรื่อยๆพี่น้อง มาเฮา
250 บาท
สองหลัง
ที่ว่ารถบ่ค่อยติดปานใดเนาะ
บ่ติดรถบ่ติดแต่ว่าก็ไกลเติบได้มันขึ้น29กิโล
อืม ไกลเติบ
29กิโลรถบ่ติด เฮาไปอันนั้นเด้27กิโลยังว่าเป็นจักชั่วโมงจ้ะวะปักด้นๆมา
อืม
เฮาไปสยาม27บ่27นี่แหละ
อืม
ปานนั้นยังบ่ด้นๆอันนี้มันวันเสาร์เนาะแล้วก็บ่มีอันนั้นแน่ ก็เลยรถบ่ติดเนาะ
เจ้าอยู่ จักคน เอื้อยเจ้า
เราอยู่ผู้เดียวตอนแรกหั้นเราอยู่นำน้องสาวอีกผู้หนึ่งเราออกไปเลย ไปน่าจะไปอยู่นำผัว
อืมน้องสาวเจ้าอีก
บ่ ก็เป็นน้องบ้านใกล้ๆกันนั่นแหละบ้านติดกันนั่นแหละเรามันเฮ็ดงานอยู่นำกัน
เออ
เราออกไปก็ยังแต่เอื้อยแล้วก็อยู่นี่แหละมีแต่คนปากเซเด้
เราบ่ทันสร้างครอบครัวบ่เอ่ย
ฮะ สร้างแล้วแต่ว่าผัวเราเสียเด้แม่อันนั้น ผัวเราเสียตอนปีที่แล้ว
โอ้
ยังแต่ลูกสองคนอยู่บ้าน หลานข้อยเด้ตัวน้อยๆน้อยๆ
เออ
สองคนอยู่บ้าน มีแต่คนปากเซบ่เอื้อยผู้หนึ่งหั้นก็คนสะพาย
เออ
อีกคนก็อีกคนผู้ชายก็คนโพนทอง
มันต้องเลย
เขาเฮ็ดงานนำกันอยู่นี่ นี่แหละอันนี้ก็บ่อนพักของเขา ห้องพักพนักงานพี่น้อง
ปีอะไรมาเฮ็ดงาน เย็นดี เราเฮ็ดงาน อยู่ร้านอาหารเนาะ
เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้อง
ดีแล้วมีเฮ็ดงาน
เอื้อยเพิ่นยังเฮ็ดอันนั้นเนาะ สิตำกุ้งสู่กินแล้วก็สิเผาปลาบ่
เออก็เฮ็ดช่วยเราสิ
แล้วจั่งสิพากันกลับเฮ็ดอิหยัง เราบ่เห็นมีแต่เรายำบักหุ่งพู้นเดะ
ดีบ่
เออมีอ้ายเลาเผาแล้วปลาก็
เออ
นั่งกินเราเมื่อยๆ
<laughs>
Khamseng อันนั้นพี่น้องเดี๋ยวถ้าเอื้อยมาก่อนเนาะเพราะว่าคำแสงสั่งยาพี่น้องสั่งยากินเนาะบ่สบาย
โอ
เก็บเอาน่ะ
้ ขอบใจเลย
อ่ะ
ก็คือบริการดีแท้แซงเลยเหือกนะฮะ
ว่ามันจะสิห้าบ่พอได้มันอยู่หม้องใด
<laughs> ขอบใจขอบใจ
มาแล้วคำแสงสั่งยากินพี่น้องทาเบิ่งเนาะเอ่ยเพิ่นจะมาให้คำแสงสั่ง2 พัน 1,800 1,900เนาะแม่นบ่
สั่งโอ้ ยายังเลยเนาะ
กาที่ให้อันส่งให้เด้อัน
เดี๋ยว
เออคำแสงอันนั้นแพ้ง่ายพี่น้อง
ภูมิแพ้ตัวนี้ตัวคนจมูก
เป็นภูมิแพ้
โอ้ยา
นี่เห็นบ่
อันนี้ของอ้ายตัวของแม่ มีแต่ยาอยู่ที่นี่ก็2-3,000แล้ว
วิธีกินอิหยังก็อยู่ในนี่เบิดติ
มันน่ะมีว่ามันมีในขางกล่อง
มันคล้ายๆแบบยาอาหารเสริมเป็นอาหารเสริม แบบ บ่กินดีบ่ให้เป็น คล้ายๆแบบริดสีดวงดังอย่างนี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละคำแสงแพ้ง่ายเจ็บดังจำคันจมูกอย่างนี้แหละ ก็เลยสั่งมากินให้เอื้อยสั่งให้ ก็ บ่อันนั้นปานใดเนาะโบคือกันถ้าเบิ่งว่าสิเสีย สิดีบ่สิเป็นจั่งใดหั้นนะ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องตอนนี้
มา ตอนนี้กินข้าววะนี่
กินข้าว
เอ้ยเพิ่นแต่งอันนั้นแนวอยู่แนวกินมาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ
กินปลาเผากับส้มตำพี่น้องเอ้ย
ปลาเผา
แม่นปลานิลเผา
กับส้มตำเนาะ ส้มอันนั้น
ส้มตำกุ้ง
ตำกุ้ง
ตำกุ้งสด
ต่อ
จะเป็นอะไรแสบอยู่บ่
มื้อนี้ เมนูเกิดอีกแล้ว
เมนูเกิด <laughs> ไปเลยพี่น้องเอ้ย
อยากกินแต่โดนแล้วได้ตำกุ้งสดนี่แต่ อยู่พี่มันบ่ค่อยได้กินนะจักสิไปซื้ออยู่ไส
อยู่ห้องเงินก็โคกแตก
ตำให้กินกัน
ตำอีกกิน
ไปเฮ็ดไป
มักอ่อนน้องมันมา
โอ้ผู้มานำนะ
ตำมาเลย
ก็มันตำอีหยังกะดิกะดอกมันเติมบ่
จัก
ดีดแล้วก็เบิ่งเติม
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไอ้แสงเพิ่นมาเด่นน้ำเอื้อยเนาะ
สบายดีอีกครั้งเด้อพี่น้องที่จำสาวนางได้อยู่บ่
เอื้อย
เอื้อยเรื่อยๆ
เอื้อยนางเนาะ
เห็นอยู่
คนที่เท่าไหร่เอื้อย
ผู้ติดผู้ที่สอง
คนแรก
หกเนาะเดี๋ยวเป็นคนที่หกแม่นบ่
ที่หก
ข้อยเป็นคนลาสมมุติว่าข้อยเป็นคนลาแล้วก็มีอ้ายผู้หนึ่ง
เอา
แล้วก็ มีผู้นี้
เห็นบ่นี่จะคนไอ้เนื้อน้องเจ้า
แปด
แปด
8คนผู้
รวมเบิดแปด
ปลา
ปาโถ
ผู้หญิงแค่สองคน
สามเพื่อน
ผู้หญิง2 คน
สามเพื่อนข่อยอีกแล้ว
แม่นบ่เจ้าก็แปดคือกัน
แปด
เพื่อนข่อยหันหลาย
ผู้ชายหลายแม่นบ่
มีหลายกัน
เพื่อนข่อยจะ ข่อยใบไม่ยิ่งกับหลายคือกัน
อันนี้หันอึดผู้หญิงได้อยู่สองชายหก
ผู้หญิงสองคนก็นั้นผู้ชายเบิดเลย
ผู้หญิง 2 คนเนาะ8คนได้ครอบครัวไปได้แล้วเนาะ เนี่ย
บ่
จะเป็นลูกหลานเนาะ
อืม
ป้าลูกหลานยังไปฟันนี่เลย
<laughs>
<laughs> ไอ้แสงนี่
ใส่หน้าตาเปื้องซื่อๆกำลัง21
พอ ว่ะ
22ปี
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหาเอื้อยมื้อนี้ มาเด่นน้ำเอื้อย
เอื้อยเลามาเฮ็ดงานอยู่ไทยปีกว่าสิ2ปีแล้ว ยังบ่ทันได้กลับบ้าน
ยังบ่ทันได้กลับบ้าน
แม่น้องกันเราก็เฮ็ด ช่องได้ตอนนั้นเห็นบ่
แม่นบ่
นี่ช่องหน่อย ช่องหน่อยของอ้าย ช่อง YouTube หน่อย
ได้จักเดือนนะ7 7-8 เดือนนี่แหละเนาะ แต่ก็พอดี
ขึ้นมา
ลงมาให้แล้วก็เศร้า
เออตอนมันผ่านน่ะบ่ตอนนั้น
ใช่ ผ่านแล้ว ได้เงินแล้ว
อ๋อ
ได้เงินแล้วพอช่องมันผ่านแล้ว
มันคือบ่ได้ถ่ายเนาะลงมาไทยกันเนาะ
มันเป็นสิถ่าย
บ่จักสิถ่ายเนาะ
ถ่ายก็อยู่ผู้เดียว
แม่นเนาะอยู่ผู้เดียวอีกนี่
สิถ่ายหยัง ก็ได้มีโอกาสมาหามัน ว่าสิมาแต่ว่านมาซื่นแหละ เราก็หามือว่าง
อืม
หามือว่าง
พอดีโอกาสเนาะหยุดพอดีนะทางนี้ก็ได้
เมื่อคืนนี่ไปลอยกระทง ไม่ใช่
วัดภูเขาทอง
อ้าวบัตรภูเขาทองบ่ใกล้บ่
ลอยบ่ไป
ค่ารถ100
ค่ารถ100เนาะ
เฮาเท่าไหร่300
300พุ่นเฮา
ตอนเฮากลับซ้ำโอ้ย
500
500กว่าบ่ได้คะไลรวมฮะ
มันโค้งนั่นได้มันคือสินั่น
บ่
ปกติ
ใช่แท็ก
จริงๆก็
ทางเมื่อ
คันว่าจริงๆก็
ทางเจ้าเมื่อ
ประมาณ 300กว่า
300กว่านี่แหละ
300 กว่า
ปีเก่า
เพราะว่าเฮา
ต่อหลายรถเนาะ
อันนั้นแหละ มันรถติดแฮงเด้เข้าไปถ้าเขาไปเขตนั้นแฮงคักเขตอันวัดอันนั้นโลดนะ
อืม เออ
เขตวัดเลยนะ จนบ่ได้ขยับจนรถผู้ใหญ่น่ะใต้จอดด้น จอดด้นโพด
ฝนตกแน่
ฝนก็ตกมื้อเฮาไปน่ะ ตกอยู่บ่เมื่อวานนี่อยู่ในหั้น
บ่ตกแต่ตอน
ตอนเช้าเนาะกลางเว้น
กลางวันแม่นตอนเที่ยง
ทางเฮาก็ตกคือกันเนาะเมื่อวาน
อืม
คนโอ้โห ย่างจนแบบว่า ต่อตีนกันไป
อ่า
เขาลอยอยู่
มื้อฝนบ่ตกตอนปีนกันไปมื้อเราไปบ่หลายปานใดเนาะ
เออธรรมดาส่ำบุญวัดบ้านเฮาหั้นแหละ
เออครับ ธรรมดาทั่วไปมัน
เออ
มีลายขึ้นทั้งเทิงอันจนสิขึ้นบ่ได้กระทึบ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 ต่อแบบคือแมงบงเนี่ย
แม่
เอาไปบ่ได้ขึ้นซ้ำ บ่มีบุญ เขาว่าไปคันบ่ได้ขึ้นก็ซ้ำว่าบ่ได้ไป
แม่นหั้นแหละ เอื้อยเลาขึ้นอยู่ขึ้นไปเทิง
ขึ้นอยู่ ขึ้น
คนหลายต่อตีนกันขึ้น
อืม
เอา ซื้อดอกบัวกับสาวลิลี่เงียนนั่นดิ
แล้วใช่ก่อน
ลิลี่เงียนเด้ ดาราลิลี่เงียนน่ะขายดอกบัวในทางขึ้น
โอ้
มีแล้วล่ะขายดอกบัวอีก
เอาไปเปิดอันนั้นไปเฮ็ดอันนั้น เอ้าบ่ได้ไป ว่าสิลอยอยู่มอเกษตรเมื่อคืน
อืม
ออกแต่ค่ายมวยก็11โมง5ทุ่มเขาปิดพอดี บ่ลอยซ้ำเมื่อนอน
ตายตายตาย
เอาหลักโลก หลักโลกเด้
เนาะ บ่ลอยกระทงนี่ถือว่ารักโลกแม่นบ่
อืม มันก็ก็ย้อน
แสดงว่าพวกลอยนี่บ่รักแม่นบ่
เอ้า พวกเขาไปลอยเขายังมีกระทงรักโลกอันนี้ เฮาบ่ลอยเลยเฮารัก
เออกระทง
เฮาฮักแฮง
รักโลกคือกระทงไอ้
กระทงขนมเนาะ
อืมให้ปลากิน
เอออันนั้นคือรักโลก
คันมันคันเป็น กกกล้วยมันสิ เน่าเสียลงน้ำลงคลองเขาก็เก็บคือเก่าได้หันลอยลง
เออ
มื้ออื่นมามื้ออื่นเช้ามาเขาก็เก็บอยู่กรุงเทพ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยา
หาตักเนาะ
อืม
เมื่อยพวกอันนั้นอีกพวกอนามัยอีก
พวกเก็บอีก
ดีแล้วสารเฮา
คือคนดีแหละ
เฮาบ่ได้พากันไปลอยผักแถวไกลๆเนาะแถวหลังบ่มีคลองบ่
อืม หม้อกระเทศแล้วบอกเขาอร่อยมันขึ้นเลยแต่ว่า
ก็ไกลๆแต่ว่า
ออกเลิก
บัตรภาษีก็มีอยู่มั้ง
เอาไปเด้อ
วัดมัน
เออบ่ได้ลอย
แต่ว่าเมื่อยมันขึ้นสภาพกันไปเชียร์มวย
เมื่อย
มวยบ่นักมวยนักมวยบ่ขึ้น
เป็นเมื่อยน้ำหนักมวยกับปะนั่น เชียร์จะมา
ไผใดลาวเฮา
แพ้เขา
เป็นอะไร
เล่าห้องแล้วแพ้เขา เกือบน็อก
<laughs>
มีแต่ยืนจบ
<laughs> อืม
ยก
เกือบนอก
ผู้ไปเชียร์กับเบิดแห้งแล้วเนาะ
เออ
แห้งได้เพื่อเสียตั้ง7คู่เนาะ3สิฮอด
อืมคู่ที่แปด
คู่ที่8ใช่ไหม
คู่ที่เก่าผู้ประจักษ์
คู่รองคู่เอกเลย
อืม ก็จะใต้ห้องจนเจ็บคอเพิ่งเอาก้อยบ่มาสามเจ็บคอ
อืม
ว่าบ่มีเสียง
<laughs> อืม
เพิ่นห้องดังกว่าหมู่เลย
แม่น
เมื่อคืนเนี่ยได้ยินแต่เสียงเพิ่น มา นะ
เอา
เอาจากคำหนึ่งมา
จักคำหนึ่ง
สมตำเบื่อตำคือว่าเข้มเข้ม
ก่อนสิมาหั่นก่อนสิมาหั่นพากันไปกินอันนั้น
ว่าบ่นัวบ่เงี้ย มันขาย
ก้อย
พากันไปกินลาบ ลาบขมต้มขม
ละผมต้มแซ่บ
อืมตอนโทรหาเจ้าต้องคุยนำเจ้าเด้อ
มันก็กินดิบบ่กินลายไปดิบ
บ่ได้กินดิบกินสุก
ก้อยสุก
ลาบขมสุก
บ่คือสีนัวบ้านเฮานะ
มามามาพี่น้องกินนำกันเด้อ
ผม
มาเล่นน้ำเอื่อยแล้วก็มาเอายานำยาที่คำแสงว่าแหละ คำแสง
กระปุกหนึ่งมันมี30เม็ด30เม็ดกินได้เดือนหนึ่งถ้ากินมื้อละเดือน
เอา
นี่เด้
เนี่ย3 เดือนได้
พอดี3 เดือนเออมันก็น่าสิรู้เรื่อง3 เดือน
กระปุกหนึ่งมันเดือนหนึ่ง
มี 30 เม็ดมื้อละเม็ด
แม่นมั้งเขาบอกว่า มือละเม็ด
เขากินได้3 เดือน
อ่านเบิ่ง กินได้3 เดือนตัวนั้น พ่นเวลามีอาการ
เห็น เราต้องเบิ่งเป็นเดือนบ่จั่งสิรู้ผลนี่ หรือประมาณจัก10
กินกล่องหนึ่งก็น่าสิรู้เรื่องแหละ
ยังประมาณ10กว่ามื้อก็สิบ่รู้บ่เนาะ
อืม
มันก็สิเริ่มอันนั้นเลยแหละคันเรากินเข้าไป สิรู้สึกได้อยู่ดอก
ใส่คู่กับตัวนี้นำ
เอออันนี้พ่นเวลารู้สึกว่า
เออ ยามเจ้าแม่น
คัดดังอิหยัง
ฉีด
อันนี้ยัง
อันนั้นเขาแถมมาอันนั้นเป็นดีท็อก
ดีท็อกช่วงหน้า
ก็คือมันเป็นบริษัทเดียวกันกับอันนี้แหละแต่ว่าเขาเอาซื้ออันนี้แล้วเขาก็เอาอันนี้มาให้ลองมันเป็นดีท็อก ล้างลำไส้
อ่ะพี่น้องขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งว่ากันว่าจั่งใดก็ ไปพี่น้อง พากันเดินทางกลับเนาะอันนี้ก็2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งบ่
2 ทุ่มครึ่ง
เออ8 โมงครึ่งพี่น้องก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแหละมา เล่นนำเอื้อย พากันกลับ เอิ้นนั่นน่ะเอาพี่น้องเอิ้นนั่น โบ๊ทหรือว่าแกร็บนั่นแหละ
เปิดบทเอา
เอิ้นกลับ
เกิดโบสเอา
ไปกลับ มา200กว่ากลับก็200กว่าพี่น้อง
ขากลับสิถือกว่า10 บาท
เออจริงเรียกแท็กซี่ก็ได้
240
เพราะว่ารถบ่ติดเด้ดึกนะ
เออรถมันบ่ติดมันก็สิลดลงลดลงเรื่อยๆ
8โมง ว่าแท็กซี่
คันเรากลับดึกๆเที่ยงคืนก็สิประมาณ180 90แล้วมั้ง
อ่ะ
อยู่ประมาณนี้ วางเอามามันอยากแดงๆในบ่อนครัวนี่เด้
เออ
มันติดเป็นบ่อนครัว
8 โมงแล้วมันบ่ติดคนเขาเมื่อจะทำงานไปละ
แต่ก็ดีกว่าที่ว่าติดบ่ติดก็มันบ่คือแท็กซี่แท็กซี่หั้น
เออ
เราต้องมาเสี่ยงว่ามันติดมันบ่ติดเราต้องเสียเพิ่มแม่นบ่
ติดด้นมันก็เสียหลาย
อันนี้เราเรียกแล้วก็คือจบอยู่ในนี้แม่นบ่
เออ เออ
จบเลยเขาสิติดบ่ติดก็สร้างเขา
ง่าย เว้ารวมแล้วก็ส่ำเราเนาะ
ก็ดีนั่นเห็นบ่บ่อนใดมันติดๆนะเอิ้นโบ๊ทเขาบ่อยากไป
อันนี้แหละ
บ่ได้แบบมันติดหนาแน่นยามมี
มันติดหน้าแน่นเขาออกบ่ได้เออ
เทศกาลเนาะ เทศกาลเขาบ่อยากไปบ่ได้มันหนาแน่นพวกโบ๊ทนี่เพราะว่ามันเสียเวลาเขามานั่งท่ารอ
มันแท็กซี่นี่
เสียน้ำมันเขาได้
เออ
เพราะว่าได้แท็กซี่มันติดมันก็ขนาดแท็กซี่เขายังบ่อยากไป
เออแท็กซี่เขากดมิเตอร์เขาได้เงินนะเวลามันติดเขายัง
เออ ได้เงิน
ที่จริงยามรถมันวิ่งหั้นมอเตอร์มันอันนั้นกว่านี่เขาว่าเนาะแต่
บ่ไป
เอ
ว่า
อ
มันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด
มันก็จับ อันนั้นความไวของรถนำ
เอาฉันเห็นคุณบกเออ
ฮอดไสแหละ
หน้าเขาในนี่มัน คือบ่ปานใดว่าตัวจริงก็บักหล่อๆเลย
เท่าใดทะเบียน90
เก่าซะ
รถสีใด สีขาว
3890แม่นสีขาว
มันบ่มีเรียกแบบ
นี่แหละพี่น้อง
เลือก เลือกอันนั้นนำว่า
มาลินน้ำเหมยเนาะ มาเอายาน้ำพี่น้องยาให้เอื้อยสั่งยาให้ แล้วก็ยาของฝากเป็นของแม่กับของอ้ายอยู่พักอยู่ลาวพุ่นแหละ
ของฝากนี่บ่มีอิหยังมีแต่ยา หอบแต่ยาก็เกิน
ทางหลายบาทเมืองเฮาฝากเครื่องของของใส่
ไปไป
ไปกลับก่อน
ไป
แล้วก็ด้วยขอบใจอะไรบาย
ใจไรคือกัน
บายมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่ ไปพี่น้องเดินทางกลับเนาะ